<laughs> ถ่ายวิดีโอครับ
อะไรนะ
ถ่ายวิดีโอครับ
ถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอแล้วเดี๋ยวไปปล่อยช่องทางไหนคือผมทำไม่ได้แบบมาเอาหน้าเอาตาแล้วเดี๋ยวเนี่ยไปลงแล้วแบบเฮ้ยมาชื่นชมผมไม่เอานะไอ้หนูพูดเลยขอบคุณพี่บอลพี่บอลให้ตังค์หนูค่ะพูด โอเคลูก 1,000 บาทโอเคอะไรนะ
ปีที่แล้ว1,000
ไม่เกี่ยวเดี๋ยวกูเอาให้แยกต่างหากนี่เอง อย่ามาฉีกหน้าแล้วก็ถ่ายคลิปด้วย
ก็รวมไปเลย
อย่ามาฉีกหน้า
นี่จะได้เป็นพยานเลยไง
อะไร
ก็รวมไป2,000แล้วนะ
ไม่เกี่ยวก็ยืมก่อนเดี๋ยวกูให้
รู้แล้วของเก่า1,000ไง
มาทวงเพื่ออะไรวะ
อ้าวก็จะได้ให้รู้
อย่าปัญหาเยอะอย่าปัญหาเยอะ
มันกลัวจะลืมก็บอกว่า2,000แล้วนะ
ก็เดี๋ยวค่อยทวงข้างล่างสิ
ก็ทวงตรงนี้แหละคนเป็นพยานเยอะ
ไม่ใช่เวลาทวงไหม
เอาก็อยากจะทวงอ่ะ
ไม่ใช่เวลาทวงไหม
ไม่ใช่ก็รู้
ก็รู้แล้วพูดทำไม
เอาก็อยากให้รู้
วายเขาไหม
อายก็เรื่องของมึง
โอเคจบเอาคืนมา เอาไปเลย แม่ยืมนี่ยืมหน่อยมาทวงวายเขาไหมเนี่ยแล้วเนี่ยสามล้านเขามารอแล้วเนี่ย
พี่โยกนงพวง
โอเค กูจะบอกให้เขาด่ามึงว่ามึงไม่ให้น้อง
แล้วก็ส่งเดี๋ยวไปแลกไลน์แล้วก็ส่งรูปที่หนูถ่ายแท็กซี่มาส่งมาเลย
โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับคำใดวาจาใดไม่สุภาพกราบขอประทานอภัยนะครับเชิญยิ้มเชิญอร่อยวันนี้วันแรก